จากร้านก๋วยจั๊บประมาณหมื่นบาทเต็นท์สองคูณสองนอนน้ำตาไหลเลยทำขายไม่ได้เลย ก็กลับไปก็เป็นนั่งทบทวนตัวเองทุกวันเริ่มสังเกตจากคนที่เขาขายได้คนที่เขาทำได้สำเร็จถ้าตอนนี้ครับมูลค่าร้อยล้านครับได้วันหนึ่งเป็นแสน มันก็ต่อยอดไปมากขึ้นเรื่อยๆไม่คิดเลยไม่มีความคิดเลยที่จะมาวันหนึ่งจะมาถึงจุดนี้ไม่มีความคิดนี้ขึ้นมาเลยแม้แต่นิดเดียวมันเป็นไปไม่ได้แต่เราก็ทำด้วยความชอบเฮ้ยกูเป็นบ้าว่ะมันก็ไม่จำเป็นว่าต้องไปประสบความสำเร็จกรุงเทพอาจจะไปล้มเหลวกรุงเทพก็ได้นะเราก็ไม่รู้แต่อยากให้ ลองทำดูก่อนเริ่มต้นแม่งอะไรก่อนสำเร็จชิบหายเจ๊งเรื่องมันเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยนะว่าเฮ้ยกูต้องทำธุรกิจนี้กูต้องประสบความสำเร็จแน่ๆนะ แม่งมีด้วยเหรอสู่สำเร็จนี้ไม่มีเราก็ต้องลองก่อนลงมือทำก่อน แล้วเอาประสบการณ์เนี่ยค่อยๆสอนเราทำยังไงให้มันแตกต่างกับสิ่งที่มีอยู่แล้ว ก็แน่บ้าๆละครับเจอเจ้าของร้านแบบแปลกๆเฮ็ดร้านแปลกๆดีไซน์แปลกๆให้คนมาแล้วประทับใจ สวัสดีครับผมปานชมจันทร์นะครับเจ้าของร้านอาหารชมจันทร์กินลมชมดาวนะครับก่อนมาทำที่นี่นะครับก็คือเคยเปิดร้านโทรศัพท์มือถือมาก่อนเคยเฝ้าร้านทองขายหมูยอส่งไอติมโบราณเป็นลูกจ้างตามร้านอาหารร้านส้มตำขายก๋วยจั๊บก็ทำมันหมดแหละครับอะไรที่มันมีพอมีรายได้อะไรเงี้ยจากการค้าขายจากการรับจ็อบก็ทำหมดครับหาตังค์ได้มีข้าวกินก็เอาหมดแล้วครับในการทำอาชีพของตัวเองตอนนั้นนะตอนเรียนมหาลัยเลิกเลิกจากเรียนมหาลัยเสร็จมีเวลาก็มาเปิดร้านก๋วยจั๊บที่ว่าเป็นร้านเริ่มต้นของอาชีพเป็นร้านเล็กๆข้างข้างถนนริมฟุตบาทประมาณสองคูณสองเมตรตอนนั้นมีแฟนก็เตรียมกับแฟนต้มก๋วยจั๊บเองต้มเสร็จแล้วมาล้างจานเองเก็บร้านเองแล้วก็กลับบ้านตื่นไปเรียนความตั้งใจว่าเอ้ยวันหนึ่งเราต้องมีร้านอาหารแต่เรายังไม่มีทุนทรัพย์ตอนนั้นเราก็เลยยังไม่ได้สานต่อประมาณนี้อยากรวยใครๆก็อยากรวยเนาะมันก็ต้องมีจุดสะกิดให้เรามีความคิดอย่างนั้นขึ้นมาด้วยตั้งใจว่าตัวเองต้องมีอาชีพการงานที่ดีจะได้มีความรักที่ดีอะไรเงี้ยโดนแฟนทิ้งอ่ะเนาะแฟนก็ไปคบกับคนที่มีตังค์เราไม่มีตังค์อะไรเงี้ยเราก็ผิดหวังเนาะเราก็ไปบวชอะไรเงี้ยออกมาก็อยากจะรวยก็ลองไปทำงานที่กรุงเทพดูค้าขายที่กรุงเทพดูแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิด ขายไม่ได้สักเครื่องกลับไปยังน้ำตา นอนน้ำตาไหลเลยทำขายไม่ได้เครื่องเห็นแต่คนอื่นเขานั่งนั่งขายขายดีแล้วก็นั่งขายไม่ได้เลยกลับไปก็เป็นนั่งทบทวนตัวเองทุกวันเป็นอะไรวะเป็นอะไรทำไมกูขายไม่ได้ก็เริ่มละเริ่มสังเกตจากคนที่เขาขายได้คนที่เขาทำได้ สำเร็จเราก็ใช้ความพยายามเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมข้างแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็พัฒนาตัวเองเรื่อยๆเอาปีแรกเนี่ยหาตังค์มาได้เท่าไหร่เก็บหมดเลยไม่ใช้เพื่อจะเอารายได้เหลือจากที่เราใช้เพื่อไปต่อยอดแต่ก่อนเรามีเวสป้าเราก็เลยตัดใจขายเวสป้าแม่งไปเถอะเอาเงินมาเพื่อมาต่อยอดให้มีกำไรมากขึ้นให้ได้ขายดีมากขึ้นสู้กับร้านค้าร้านอื่นเขาได้ต้องกระตือร้นปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงเพื่อการอยู่รอดให้ได้ตลอดมันก็ต้องพัฒนาตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็อยู่รอดกับมันให้ได้แล้วก็พยายามหาช่องทางใหม่ๆเพื่อต่อยอดในธุรกิจไม่คิดเลยว่าจะได้กลับมา Ubon แล้วมาทำธุรกิจ ถ้ามองในมุมนั้นผมว่าอยู่กรุงเทพกำลังซื้อมันเยอะกว่าอยู่ต่างจังหวัดแต่พอมาคิดอีกมุมนึงเราไม่สร้างจุดขายมากกว่าในในในจังหวัดของเราอะทำร้านอาหารแล้วก็มีแพจอดเจ็ตสกีแล้วก็เล่นกีฬาทางน้ำพอทำแรกๆเปิดไปประมาณเดือนสองเดือนแรกไม่ work เลยพอเปิดมาปั๊บแม่งทำถนนซ่อมสะพานขายไม่ได้เลยขายวันนึงได้ไม่กี่พันตายแน่เลยค่าเช่าเดือนหนึ่งแสนห้าจะเอาที่ไหนไปจ่ายเขาเนี่ยพอเขาทำถนนเสร็จก็เริ่มดีขึ้นจุดเปลี่ยนอีกทีนึงคือตอนเรามีแพอาหารลอยน้ำที่มันมันแตกต่างกับสถานที่เดิมๆเก่าๆที่มีในจังหวัด Ubon อยู่แล้วตั้งแต่นั้นมาก็ยาวมาเลยก็ดีขึ้นเรื่อยๆขึ้นมาเลย
ช่วงบูมบูมนี่ขายได้วันเท่าไหร่
ได้วันหนึ่งเป็นแสนมันก็ต่อยอดไปมากขึ้นเรื่อยๆก็เลยมีความคิดที่ว่าจะเพิ่มจะขยายจะปรับปรุงพัฒนาที่นี่ต่อตอนนี้นะครับที่ทำอยู่ก็มีร้านอาหารชมจันทร์มีตลาดฮักมูลร้านกาแฟหลงรัก Coffee Roaster เดี๋ยวอนาคตจะทำเป็นโรงแรมริมน้ำที่แรกในจังหวัด Ubon แล้วก็อยากแบบสร้างสีสันให้ริมแม่น้ำมูลจังหวัด Ubon บ้านเราเนี่ยแหละครับอยากจะชักชวนแบบให้คน Ubon น่ะมามองทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ยมาสร้างจุดขายช่วยกันแล้วพัฒนาจังหวัด Ubon ให้มีจุดขายมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ